ปีนี้ก็ยังว่าครับเศรษฐกิจไม่ดีเนาะส่งออกไม่ได้โควิดลงระบาดอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถที่จะส่งออกได้ ชาวสวนก็ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอะไรยังไงเนาะผลผลิตก็เสียหายครับ ราคาก็ไม่ดีครับ ปีนี้เก็บรอบแรกก็ประมาณ5 บาทมั้ง
จากปัญหาดังกล่าว ทีมของเราได้ทำการลงพื้นที่เพื่อสำรวจรวบรวมปัญหา นำมาวิเคราะห์ และระดมความคิดเห็นร่วมกับชุมชน
จากการระดมความคิดร่วมกับชุมชนในพื้นที่ เราจึงพบว่าขนุนล้นตลาดและมีราคาตกต่ำมาก เราจึงนำกระบวนการการแปรรูปมาเพิ่มมูลค่าอย่างที่เห็นค่ะ
อืม แซ่บค่ะ การแปรรูปขนุนนะคะ สามารถเพิ่มมูลค่าสินค้าได้จริง และยังสามารถเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนได้นำจ้ะหมู่เจ้าฮู้บ่ค่ะ ว่ารายได้ไปไสทางทีมงานเราได้มีการวางแผนแนะนำให้ชุมชนได้เฮ็ดการบัญชีนะคะ ในเรื่องรายรับรายจ่าย รวมไปถึงการแนะนำสื่อออนไลน์อย่างเช่น Facebook เพื่อให้ชุมชนสามารถโพสต์สินค้าของเจ้าของได้ค่ะ
หลังจากที่ ขนุนมีปัญหาราคาตกต่ำแล้วก็ได้มีอาจารย์มาจากราชภัฏบุรีรัมย์มาสอนแปรรูป จากขนุน วิธีการทำนี่ก็ จาก แนบเนียนจักหน่อยถ้างั้นมันบ่แซ่บ <laughs> ก็เลยทำพิถีพิถันจักหน่อยจ้ะรู้สึกว่าตลาดก็จะขายดีพอสมควร แล้วก็ รายได้ก็มีรายได้เสริมของกลุ่มเราก็มาทำอยู่แต่ก่อนนี่ อาทิตย์ละครั้ง แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ เป็นอาทิตย์ละ3 วันค่ะ เพราะว่าออเดอร์มาหลายนะคะ เพราะหยัง มันแซ่บค่ะ มันแซ่บ <laughs>
นี่คือความสำเร็จของพวกเรา ทีมตะลุยเดิ่น ในพื้นที่ตำบลโคกมะม่วง อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์
และหมู่เฮาสิบ่หยุดอยู่เพียงส่ำนี้ค่ะ
และเราจะขยายผลไปยังพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงกันด้วยนะคะ เป็นพื้นที่ที่มีภูมิประเทศและผลผลิตทางการเกษตรใกล้เคียงกันค่ะ
U2T ชวนชิม ขนุนทอดกรอบตำบลโคกมะม่วง เย้